สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับผมวันนี้เราจะมาพาท่านผู้ชมลุยครับผมลุย ทางเข้าไร่ครับวันนี้ก็ฝนก็เพิ่งหยุดตกครับท่านผู้ชม ครับ วันนี้เราก็ ไปหาตกปลาครับ ก็ผมประสบการณ์ว่าวันนี้ก็แห้วครับไม่ได้ตัวครับผม ถ้ามีตัวมีตัวเล็กๆน้อยๆครับก็มีนักตกปลาสองคนนะท่านผู้ชม อ่ะนี่เราจะเดินทางกลับแล้วไม่ไหวครับ ก่อนที่เราจะเดินทางกลับนะครับก็ ชมบรรยากาศเนาะ ครับ เป็นธรรมชาติมากเลยท่านผู้ชม เนี่ยเราก็มาทางลัดเนาะทางนี้ก็จะไปทะลุออกบ้านได้ เมื่อที่ผมผ่านมาเมื่อสักครู่นะครับผมก็ฝนตกครับ แล้วก็ตกแล้วก็หยุดหยุดแล้วก็ตก จนปลามันไม่กินครับผมมีปลาตัวเล็กๆน้อยๆครับ น้ำอาจจะค่อนข้างอาจจะแดงหน่อยครับผม โอ้ยครับดูทางลงครับท่านผู้ชม เอารถก็ดับอีก เฮ้ย ดูครับ ไป ขี่ไปช้าๆเรื่อยๆครับ มันลื่น เป็นทางเข้าไร่เข้าสวนครับ โอ้โห เนี่ย ข้าวข้าวโพดเหรอ งามเป็นบางจุดครับก็เป็นที่ แบบคล้ายๆกับพวกหินกาบครับ อาจจะปลูกอะไรมันไม่ค่อยงามครับผม ไม่เหมือนดินแดงดินดำเนาะ พวกไม่ค่อยงามกับใบหยิกๆใบด่างๆ มันเป็นที่หินกาบครับปลูกอะไรมันก็ไม่ค่อยงามนะท่านผู้ชม มืดฝนตึ๊บ จากบ้านประมาณ สี่ห้าโลประมาณนี้ครับ เรามาทางลัดนะ ไปเอาปลามาทอดนะเลยไม่ได้จักตัวเลย สายเบ็ดก็ขาดอีกอะไรอีกก็ได้กลับบ้านดีกว่าครับไม่คือแล้วครับ นั่งเป็นชั่วโมงยังไม่ได้เลยครับผม กลับบ้านขี่รถชมบรรยากาศเนาะอันนี้ก็เป็นทางลัด ทางลัดครับ ถ้าไปทางนึงมันจะอ้อมไกลครับแต่ทางดีแต่มันอ้อมไกลกว่า นะครับฝนปล่อยไปแล้ว เดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็ตกครับ พายุเข้าอ่ะ โอ้ย โอ้ ไปเรากลับบ้านก่อนเนาะพักผ่อนดีกว่า ฝนปล่อยไหมยะ อันนี้ก็เป็นคลองน้ำไหลครับ แต่ก็ไหลไปไหนด้วย หมดตัวกันหมดแล้ว <laughs> โอ้ยฝนตกเนี่ย เออ ไปสายลุย โอเค โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านก่อนเนาะ ไป เดี๋ยวผมจะพาไปดูรังนกกระจาบครับ โอ้รังนกกระจาบ พื้นที่นี่ยังไม่ได้ปลูกอะไรครับผมปล่อยรก ผมรู้ว่าพื้นพื้นที่ใครครับ นี่ฝั่งนี้ก็เป็นร่องน้ำเป็นคลองครับ ก่อนผมเคยมาเที่ยวป่าเที่ยวอะไรกันนะผม โอ้ประมาณ สามสิบกว่าปีแล้วเนี่ย รังนกกระจาบครับแก้วมังกรอยู่ต้นเสียด แต่ก่อน มีพวก อะไรพวกมะพร้าวครับช่วงที่ยังไม่ตายครับผม ก่อนอย่างต้นเล็กๆอยู่ครับเดี๋ยวนี้โอ้โหมันตายหมดแล้วครับท่านผู้ชม ช่วงนี้เป็นคลองครับ พื้นที่อาจจะเหมือนเหมือนกับขายแบบมันไม่ใช่พื้นที่ราบครับท่านผู้ชม เหมือนแบบพื้นที่เขาเนาะ แล้วก็ชันแล้วก็ขึ้นแล้วก็ชันแล้วก็ขึ้นครับมันไม่ได้เป็นเป็นพื้นที่ราบครับ เดี๋ยวขี่ผ่านมาเลยมาแวะดูครับ จุดนี้ก็เป็นป่าเขาหมดเลยครับ โอ้เป็นป่าเป็นเขา ช่วงที่ ไม่มีใครมาอยู่เนาะ ตอนนี้ก็เป็นเป็นป่า อันนี้ก็ว่าปลูกปลูกมันหมดละ ปลูกมันหมดแล้วไป ดูครับ ไม่เหลือแล้วครับผม ต้นเสียต้นเสียตายหมดแล้วเนี่ย เจอแก้วมังกรครับ ไม่เหลือเลย โอ้ครับผม อย่าฮัดมาปลูกเลยครับผม ปลูกแล้วเสียต้นไม้หรือเปล่าครับ ปลูกแก้วมังกรตามต้นไม้ต้นไม้อาจจะตายได้ครับผมไม่เนี่ย ตายหมดเลย โอ้โหเกือบไป เฮ้ยไก่ป่า ไก่ผสมครับผสมไก่ป่า ผสมไก่ป่า ฝั่งนี้ก็เป็นภูเขาลูกนึงครับมีถ้ำครับผม มีถ้ำเรียกว่าถ้ำสามตาครับ โอ้ นี่ครับวัดถ้ำสามตา ก็มาจุดนี้ครับบรรยากาศเย็นดีครับสบายเลย รอบล้อมด้วยป่าไม้ภูเขาครับผมอุดมสมบูรณ์ครับ มาจุดนี้เย็นสบายเลยครับท่านผู้ชม เป็นทางลัดครับ ถ้าเราไปทางหนึ่งก็อ้อมไปทางหมู่บ้านอ้อมไกลครับ ตอนนี้ก็ปลูกข้าวโพดครับปลูกข้าวโพด ปลูกข้าวโพดปลูกมันครับ วิถีชาวบ้าน งามครับต้นมันงามมากเลย โอ้ยฝนปล่อยอ่ะ วันนี้ก็ฝนตกทั้งวันเลยวันนี้ เดี๋ยวเราไปไลฟ์สดดีกว่าเนาะ ครับไปคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ